โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ยังมาอยู่กับอ่าทีเด็ดสล็อต Channel นะท่านผู้ชมนะกันอีกคือเก่านะครับผมวันนี้ผมก็ยังอยู่ในเว็บไซต์ของ Scott หนึ่งหกแปดเด้อท่านผู้ชมเด้อกับเกมอ่า caishen Wins นะท่านผู้ชมนะกับไว้เล่นโดดแล้วนะครับผมเกมแปะนอนของเรานั่นเองเนาะท่านผู้ชมก็ทุนห้าพันสี่มื่อเดี๋ยวจะมาซื้อฟีเจอร์กันในเบิ่งนะครับผมไม้ละพันนี่แหละไปกันเลยละกันนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นบ่แนะนำให้ทำตามนะครับท่านที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับก็เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันท่านผู้ชมทุนบ่หลายนะเดี๋ยวขอไม้แลกกันก่อนเนาะ ขออย่าตกดำเลยว่ะขอเป็นยี่สิบคูณยี่สิบนะท่านผู้ชมนะไม้แรกนะครับผมบ่ได้เขาก็บ่เลี่ยนเนาะมาเบิ่งกันครับมันสิมาหรือบ่เนาะ ถ้าไม้แรกผ่านนี่บ่ตกดำนี่มีโอกาสจะปิดเกมสูงนะท่านผู้ชมนะ เออถ้าได้ยี่สิบคูณยี่สิบนะ เกมนี้เกมนี้บอกเลยว่าแจกนักเลยท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าผ่านอ่า เนี่ยมาสุ่มตัวคูณสุ่ม free spin ได้นะท่านผู้ชม ก็เป็นเกมฮิตเนาะก็น่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับกติกาเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับโอ้โหผ่านครับจังหวะนี้มา เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับจังหวะนี้ตัวคูณมาแล้วนะคูณยี่สิบนะครับผมมาเบิ่ง free spin กัน <laughs> สิใจแข็งเอาวัดยี่สิบอยู่ว่ะท่านผู้ชม เสียวๆว่า เออหยุดมาสิบสองแล้วท่านผู้ชม สิบสี่เอา สู้อีกนิดสู้อีกนิด สิบหกสวยครับพอแล้วดีกว่าบ่ใจวะ <laughs> บ่กล้าฮอตยี่สิบนะท่านผู้ชมนะเอาแค่สิบหกก็พอแล้วนะตัวคูณเขายี่สิบถือว่าใส่ได้แล้วเนาะ มาสิบหกหมุนผู้บ่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับมาเบิ่ง สิบวกหรือบ่นะครับผมถ้าบวกนี่ไม้เดียวเนี่ยมีโอกาส อยู่เลยนะผู้ชมนะเกมนี้นะคอมโบอะไรดีๆเนาะ มันยากตรงที่เราไปสุ่มข้างหน้าเมื่อกี้นี่นะท่านผู้ชมถ้าสุ่มไม้เดียวได้นี่ถือว่าโอ้โหเฮ็ดตั้งแต่ก็มีกำไรอ่ะ แต่ว่าถ้าเออตกดำไปไม้สองไม้สามไม้ไปแล้วมันก็เริ่มจะใจใจใจแป้วเนี่ยเนาะ อันนั้นก็แล้วแต่ดวงไฟดวงมันนะครับ <laughs> เออสามร้อยสวยครับไม้นี้เขาซื้อพันเดียวนี่เห็นบอกท่านผู้ชมนี่ปั้นเมื่อกี้ทีมาแล้วนะทุนเราพันแปดสิบแล้วเนี่ย เออเหลืออีกเก้าหมุนครับกำไรล้วนๆมานี่มาลุ้นกันครับขอแค่มันจะปั่นฟาวทิ้งเบิร์ดแค่นั้นแหละ น่ะเห็นบอกพอปุ๊บแม่งปั่นไปแล้วสามรอบ <laughs> โอ้โห โอ้โหมันจะบ่แจกอีเดียเกินไป เออนั่นแหละตัวแพงๆมาเนี่ยกว่า อืมเสียดายวายว่ะเฮ้ยแถวสามมาอย่างดีมันยังบวกนะอีกสองหมุนนะ แต่ว่าตอนนี้ก็บวกไปแล้วประมาณแปดร้อยนะท่านผู้ชมนะแต่ก็ยังไม่ได้หลายไปเลยเออโอเคครับจังหวะนี้ประทัดมาสวยครับไหลๆครับตัวอักษรขอชิงครับขอชิงแถวสามโอ้โหยังบ่มาครับรอบนี้แหละมันต้องมาแล้วแหละโอ้โหบ่ได้ว่ะเฮ้ย แต่ก็บ่เป็นอย่างท่านผู้ชมกำไรบวกแล้วเนาะตอนนี้ก็ประมาณพันเจ็ดอ่ะเออเห็นบ่ ขนาดว่าบ่ค่อยบ่ค่อยมาปานใดนะไอ้สำหรับไม้นี้นะ แต่ก็ยังถือว่าพอได้อยู่นะกำไรก็บวกมาประมาณ พันเจ็ดนะท่านผู้ชมนะพันเจ็ดสี่สิบก็เกือบสองพันเนาะไม้เดี่ยวนี่เห็นบ่พอเลยแบบนี้นะท่านผู้ชมนะพันเดี่ยวโอ้ยบ่แม่นไม้เดี่ยวถือว่าคุ้มค่าแล้วนะบ่ไปต่อแล้วดีกว่านะท่านผู้ชมนะก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับขั้นมากก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันแน่นะท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนำนะจะได้บ่อ่าพลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผมสำหรับคลิปดีๆแบบนี้ก็เดี๋ยวมีชมให้ชมกันเกือบทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะบ๊ายบาย